พรรคก้าวไกลเคลื่อนไหวจะจัดเวทีทอล์ก สี่ ปีให้หลัง ครั้งยุบพรรคอนาคตใหม่ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ค่ะ โดยในเพจ เฟซบุ๊ก ของพรรคก้าวไกลนะคะ ประกาศเชิญชวนแฟนคลับให้เข้าร่วมงานดังกล่าวค่ะ ระบุข้อความว่ากางให้ดูอำนาจยุบพรรคการเมืองของศาลรัฐธรรมนูญมาจากไหน มาร่วมย้อนรอยคำตัดสินยุบพรรคที่น่าสนใจอย่างพรรคไทยรักไทย ไทยรักษาชาติ และอนาคตใหม่ พร้อมพูดคุยแลกเปลี่ยนกับคำถามที่ว่าถ้ายุบพรรคการเมืองต่อไป ประเทศไทยจะเสียอะไรบ้าง ซึ่งประเด็นเรื่องยุบพรรคก้าวไกลนะคะ กลับมาอยู่ในโฟกัสของสังคมไทยอีกครั้งค่ะ หลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญนะคะ มีคำวินิจฉัยให้การกระทำของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์และพรรคก้าวไกลที่นำการแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ไปใช้เป็นนโยบายหาเสียงเลือกตั้งนั้น เข้าข่ายล้มล้างการปกครองเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมาค่ะ กระทั่งเมื่อวานนี้นะคะ ทนายความก็คือคุณธีรยุทธสุวรรณเกษรค่ะ ได้ไปยื่นเรื่องต่อกกต.เร่งให้ดำเนินการพิจารณายุบพรรคก้าวไกลตามระเบียบของกกต.ค่ะ โดยคุณธีรยุทธ์นั้นเป็นคนเดียวกันกับผู้ร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญ วินิจฉัยกรณีของคุณพิธาและพรรคก้าวไกลเข้าข่ายล้มล้างการปกครองนั่นเองค่ะ โดยเขาได้หอบเอาคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในกรณีนี้ฉบับเต็มไปมอบให้กับกกต.ด้วยค่ะพร้อมกันนี้คุณธีรยุทธ์ยังได้ยื่นให้กกต.พิจารณายุบพรรคภูมิใจไทยค่ะ โดยยกเอาคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะคะ กรณีการถือหุ้นโดยไม่ชอบของคุณศักดิ์สยามชิดชอบค่ะ เป็นเหตุให้ความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงนะคะ เนื่องจากเห็นว่าอาจเป็นเงินที่ได้มาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายค่ะ ซึ่งคุณธีรยุทธ์เนี่ยชี้ว่าเป็นเหตุให้เข้าข่ายยุบพรรคภูมิใจไทยนะคะ ตามกฎหมายพรรคการเมืองด้วย กรณีเช่นนี้เนี่ยเคยเกิดขึ้นมาแล้วกับพรรคอนาคตใหม่ค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ เกมยุบพรรคก้าวไกลกับพรรคภูมิใจไทยนั้นถูกพูดถึงในหมู่นักการเมืองขั้วรัฐบาลเดิมมาก่อนหน้านี้นะคะ โดยเชื่อกันว่าทั้งคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์และคุณอนุทินชาญวีรกูลนั้นจะถูกตัดตอนให้พ้นจากเส้นทางที่จะก้าวเข้าสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีค่ะ ท่ามกลางกระแสข่าวที่จะมีการเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีภายหลังจากที่คุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้รับการพักโทษค่ะ ในขณะที่คุณพิธาเองนะคะยังจะต้องเจอด่านสำคัญอีกในปปช.ค่ะ ในกรณีที่เขาจะถูกพิจารณาในเรื่องของจริยธรรมร้ายแรงพร้อมๆกับสสของพรรคก้าวไกลที่ลงลายมือชื่อเสนอแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง นะคะ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อบีบให้คุณทักษิณเหลือไพ่ในมือน้อยที่สุดนะคะ ก่อนถึงวันที่คุณอุ๊งอิ๊ง แพทองธารชินวัตรจะมีความพร้อมลงสนามเต็มตัวค่ะ และนั่นก็ทำให้หัวหน้าพรรคการเมืองบางพรรคนะคะ มีข่าวว่าแอบรอส้มหล่นค่ะ